นะคะข้าพเจ้านางสาวพัชสิตาศักดิ์ศิลากุล วันนี้ขอตั้งจิตอธิษฐานบารมี หากใครก็ตามที่ทำร้ายข้าพเจ้าด้วยกายวาจาใจข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ทั้งหมดไม่ถือโทษไม่โกรธเคืองกันในภพชาตินี้ และชาติหน้าไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำกับข้าพเจ้ามาตั้งแต่ภพชาติใดก็ตามข้าพเจ้าไม่ถือโทษโกรธเคืองข้าพเจ้าขอยกโทษอภัยโทษไม่ผูกใจเจ็บไม่ผูกใจแค้น ไม่ผูกใจจำ วันนี้ข้าพเจ้าขออธิษฐานบารมีต่อสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ขอให้ฟ้าดินรับรู้ฟ้าดินรับทราบ ลมส่งเสริมน้ำอวยพรดินเสริมส่งเปิดประตูสวรรค์ให้กับข้าพเจ้าได้รับพลังพิเศษในการช่วยเหลือผู้คนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ หากข้าพเจ้าไม่เคยเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทบ้านทุกหลังรถทุกคันของข้าพเจ้า ไม่ได้ได้มาจริงจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ได้ได้มาจริงจากสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ลงมือทำขอให้ข้าพเจ้าได้ตายในคืนนี้เลย